สวัสดีค่ะนินุ่นนะคะทุกคน นุ่นก็ได้ทำการเอาหิมะกวาดหิมะออกจากข้าง house เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนุ่นก็จะลองเปิดดูนะคะว่า house มันเปิดได้หรือเปล่านะคะ ด้านข้างนะคะ ว่ามันโอเคว่ามันพอดีไหมนะคะ ถ้ามันยังไม่โอเคนะคะ เราก็ต้องทำอีกอีกรอบนึงนะทุกคนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคนะคะ ด้านห้างด้านข้างของ house นะคะ เปิดได้นะคะ โอเค ไม่มีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นภารกิจวันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อย ทุกคนดูก้อนหิมะที่นุ่นเพิ่งเพิ่งกวาดออกไปนะคะ ทุกคนก้อนใหญ่มากนะคะ หลังจากนี้ก็เอาต้องไปรดน้ำผักนะคะ ทุกคน หิมะเยอะมากนะคะ ทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตใส่ถุงมือแป๊บนึงนะคะ ถุงมือถุงมืออันนี้มันมันไม่กันมันไม่กันน้ำนะคะ ทุกคน เวลาหิมะมันละลายมันก็ถุงมือมันก็จะเปียกนะ แล้วก็มันจะใส่ยากนิดนึงนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ ถุงมือใส่ไม่ได้เลยกลับมาอีกครั้งกับการใส่ถุงมือนะคะ ทุกคน เดี๋ยวรอสักพักให้มัน ให้มันหายหายให้มันแห้งก่อนนะคะ ให้มันหายเปียกก่อน น้ำมูกก็ไหลนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้เลย